แล้วเราคุยกันไว้ว่าเราจะเริ่มมากลับมางัดวันไหนวะพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้เลย ใช่
พี่ฟังเพลงใหม่ อาร์ เอฟ ยังครับในกลุ่ม
ยังครับเดี๋ยวฟังนะครับ แฟนผมคนแรกเขา
แต่วันนี้เราโดนแทงคาโปรเทคเลยนะ
มาบอกให้ผมขยับรถให้ผมถามคันไหนเขาตอบคันกี คืออะไรวะ มึงก็เกาให้มันสิถ้ามันคันขนาดนั้นอะ อะไรนะ
เอาวันนี้เราโดนแทงคาโปรเทคเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ไอ้ฟาร์มมันไป มันเวลามันตีตามบอกว่า มันตายเยอะมันตายเยอะแค่นั้นแหละ มันไม่พอใจที่ไอ้ฟาร์พูดมันเลยเดินมาแทงหลังจบ airdrop
อาการหนักนะเนี่ย รวมถึงไอเวนนี่ด้วยเนี่ย โอ้ ทำอะไรอะ meeting meeting รถซิ่งเหรอ เฮ้ย
แต่เห็นว่าเรื่องนี้ถ้าแจ้งน่าจะโดนปรับสามเอ็ม
สมองมันเต็มเต็งกันหรือเปล่าวะเฮ้ย ใครแทงวะ
สีดำครับ
ไม่คนแทงอ่ะเจ้าตัวคนแทงอ่ะคือใคร
อ๋อ ทีมครับ
อ่า
ขอสเต็ปการจีบสาวหน่อยพี่บ๊อบในเวอร์ชั่น
ผมไม่รู้ว่าอันนี้มัน
สองศูนย์สองสี่
โดนทั้ง
คนในเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่เหรอ
น่าจะโดนรอบหนึ่งมั้งครั้งหนึ่งอะที่มันแทงเราปะแทงคาโปรเทคอะ เดี๋ยวต้องรอฟาฟาเข้ามาก่อนอะ
อืม
ผมก็โดนนะแต่ผมอัดไม่ทัน
มันอยู่หอมเนี่ยเอาเลยไหม
แต่มันจะตบหัวลุงเด่นด้วยมันบอกอะ
<laughs>
ใครนะ
มันอะฝั่งนั้นอะมันจะตบหัวลุงเด่นอะมันบอก
อ๋อ เป็นบ้าเป็นบอลไปหมดละ เหมือนไม่พวกพวกไม่เต็มบาทเลยวะ นี่กูใช้ชีวิตอยู่รวมอยู่กับพวกเข้าเส้นขนาดนี้แน่ อาการค่อนข้างที่จะหนัก
น่าจะเยอะน่าจะเยอะ
เออหนักหนักจัดเลย
ต้องเอาไปบำบัด เดี๋ยวมันหาย
ต้องพบจิตแพทย์อะพวกเนี้ย
<laughs>
กูพูดตรงเลย เข้าเส้นเกินไปละไอ้เหี้ย ต้องพบอะหมอศิริราชอะ อาการค่อนข้างที่จะหนักหนักหนาหาสัตว์เอาเอ้ย สาหัสหาสัตว์ที่อะไร หนักหนาสาหัสเอาการอะ ไหนกูขอดูดิหน้าสภามันยัง เอ พี เอส ตกอยู่ปะวะ ปึ๊บ พูดในวอลวงอะไรครับถ้าวงวงปกติวงตะโกนคนไม่ได้อยู่ในวอลก็ได้ยินอยู่แล้ว